ครับ หัวจะเป็นสีจ้ะ เป็นสั้นเป็นสั้น ใบคือผักชี เย็นเย็น สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ะมาพบมาพอกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนได้ความแซ่บผมอยากกินอะไรไหมจ๊ะ อันเบิ่งคลิปเขาเจ้าเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็อยากกินตำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ตำเส้นเล็กใส่หมูยอค่ะ หมูยอ ไส้กรอกไส้กรอกฝรั่งค่ะพี่น้อง ตำแบบคือตั้งตำมะฮุ่งนะคะพี่น้องค่ะ ตำเส้นเล็กใครสิเคยได้ยินอันนี้อันหัวฟีโน่ค่ะพี่น้องค่ะ มาจากอิตาลีค่ะพี่น้องมันจะเป็นแบบว่า คือผักซีลาวแหละค่ะรสชาติเย็นๆเนาะ ไปตรงนี้ได้ปะ มามาทิ้งพี่น้อง อืมมีน่าจวดน่าจัดอะ <laughs> คำแบบไหมคำมืดตื่นตาวันนี้มาค่ำ พาลูกไปซื้อสุดอัน เป็นสกีไหมพี่น้องซื้อบูทซื้อหยังมา เป็นแบบวินหัวเมารถ ทางคนก็คืองูเปลี่ยนเอียนเนาะพี่น้องมาเด้อแซ่บๆ อืมครับ ครับ หัวจะเป็นสีจ้ะ เป็นสั้นเป็นสั้น ใบคือผักชี เย็นเย็น ครับกรอบ อืม
Il faut se dédicacer la ville pour voir où est la cour.
แต่สลัดเนี่ยครับสลัดน้ำใหม่มา เดี๋ยวรีบ
Hum, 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 hum,
ก็หน่อย หน่อยได้ยังไหม
hum, hum,
หน่อยได้ของเหลือง บ่
hum, hum.
ได้ของเล่นมาอ่ะ มีหนีมืออะไรบ่ล่ะแล้วก็แก๊กๆมาลูก
Mais c'est oh,
จะเคาะมา
dans des Oui, déjà moi.
มันเป็นคนมือก่อนแรกๆย่านแสบมือ มาจ้ะ อืม หอม แม่แม่เคาะ
Voilà.
เอาแต่ทิชชู่แม่ไปใส่
Je vais essayer de pousser un petit peu.
อืม อืม
Où se trouve la coupe?
ไม่กินโดนอ่ะ มีตลอดปีค่ะ แต่บ่ได้ซื้อมากิน
Le trac de la coupe, moi. Je ne sais pas laquelle.
ไม่ใช่เส้นเล็กไทยเรานะจ๊ะ เป็นเส้นเล็กฝรั่ง อาจจะมา จาก
C'est pas ça sur
ญี่ปุ่นเส้นแบบ
Piège.
ครับ แล้วก็ เส้นที่ฝรั่งเขาไปผัดไทยมันเป็นไง นี่ก็บ่
Mmh. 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 Mmh.
ตำด้วยกันนะ ก็สวย หน่อยยังค่ะก็แก๊กก็แก๊ก ของเล่น อืม กินพิซซ่าไปอยู่ท้องเนาะ อืมอ่ะ มันสั่นแบบนั้น อืม
Mmh. Mmh. Mais comment je fais pizza? Mmh. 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 Bien. Mmh. Super. Ah. Ah. Je pourrais mettre mon Idéal. Idéal. Mamie!
Coucou, tiens, t'es là?
J'ai un cadeau pour toi.
Ah, chouette.
Bonjour.
Chouette, un cadeau pour moi. Oh, je veux voir, t'as une ladybug. Ah, dis donc, t'en as de la chance. Alors, du coup, t'avais mis ta belle robe.
J'allais au magasin de jouets.
T'as été au magasin de jouets?
Oui, pour acheter cette poupée.
Oh, bah dis donc.
Allez, je vais tout cacher. T'as vu, elle a même un yo-yo.
Ah, c'est la chouchou.
Mmh.
Même un yo-yo. Ah bah ça, c'est pour transformer le yo-yo, non?
Non, c'est
On va aller dans ta chambre, la vie.
les boucles d'oreilles.
Hein.
C'est les boucles d'oreilles, regarde. Regarde mon petit.
La vie, hein.
Pourquoi?
Parce que comme ça, maman, je fais sa vidéo.
มึงความคิดหรือ เปล่า
Mais je peux pas emporter des jouets en haut.
เว้ย
Mais si. T'en as pas encore assez là-haut des jouets?
Ah si.
Allez, monte.
แม่มาสอนกันบ่
Mmh.
อืมมันก็สอนกันแบบอืมครับกินยากระแสบนะกินยังบ่ตำพ่อจ่อตำแซ่บๆหน่อยๆตำหน่อยๆแซ่บๆอืมอืมไปไปร้านไทยเลยค่ะผัวข่อยป่วยป่วยไม่หายเขาไม่ค่อยกินยาค่ะเขาไม่ค่อยมากินยากินแต่ยามนอนยามเดียวล่ะข่อยบอกว่าคือบ่กินยามเจ้าของหยุดงานค่ะก็เล็กหน่อยค่ะ <laughs> ยาพาราก็ละลายน้ำให้พี่น้องกินง่ายๆขมเนาะ หนาวมากก็กินอิหยังก็บ่ค่อยแซ่บหรอกค่ะมันต่ำๆมันเย็นมือ ตอนนั้นบ่ค่อยแซ่บ <laughs> เหงื่อใส่เหงื่อใจ มันหนาว มันเย็น มาตก พุ่นภูเขา หิมะบ่เป็นตาหลาย <laughs> เบิ่งทรง หิมะ หิมะไปตกทางบ่เคยตก เหมือนว่าโลกมันหมุนเนาะ การเปลี่ยนเปลี่ยน เขาเจ้าว่าโลกมันหมุนอิหยังก็หม้องบ่เคยหนาวก็หนาวหม้องบ่เคยตกก็ตกหิมะ มันหิมะสิไปตกหม้องทะเลทรายแม่นอยู่บ่พี่น้อง ก็เป็นไปได้แน่เนาะ โลกเปลี่ยนแปลง ปกติหิมะขาวเลยจ้ะ มาแล้ว มันสั่นนะน้ำแข็ง แต่ไม่คะนิ่ง เป็นเกล็ดน้ำแข็งหนาวค่ะ แซ่บ ทำแบบนี้ก็อร่อย แซ่บ อาหารขึ้นเฮียนอ่ะ เขาใหญ่เล่นแบบนี้ แบบนี้ แซ่บอยู่ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเจ้าเดินอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เออแล้วแต่เปียกบักนาวแล้วก็ เอ่อบักพริก <laughs> บ่ไหวแล้วค่ะ ตำเผ็ด ก็อยากกินแนวแซ่บๆมาตับเผ็ดโพด ต้องพริกแห้งพริกดิบคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเออผักก็บ่เบิดดอกค่ะเอาไปใส่ตู้ไว้คือเก่าค่ะบ่ได้ทิ่มได้โถแล้วค่ะเด้อ เอาละพี่น้องค่ะมาคลิปนี้ของสาวเดือนสะเดกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เลยจ้ะพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ